สวัสดีครับคุณผู้ชม Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านย้อนไปไกลหน่อยนะครับถึง 33 ปีทีเดียวนะฮะเป็นการเดินทางไปชกของยอดนักมวยชาวไทยคนนี้นะครับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะฮะเป็นการเดินทางไปชกในรายการมวยไทยแชมเปี้ยนไลท์เฮฟวีเวทนะครับรุ่น 72 กิโลกรัมนะครับที่ประเทศฮอลแลนด์ นี่นะครับพบกับยอดนักชกนี่เลยนะครับระดับแชมป์มวยไทยยุโรปนะครับอย่างโอเลนโดวิทนะครับนักชกซูรินาเมฝรั่งเศสคนนี้นะครับรูปร่างใหญ่ทีเดียวนะฮะ นี่นะครับเป็นการไปชกในกติกามวยไทยเลยนะฮะครั้งนั้นนะครับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์อายุ 24 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับ ไฟ นานที่สุดเหมือนกันนะครับ 33 ปีที่แล้วนะหรือประมาณปีพ.ศ. 2533 นะฮะ สำหรับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นนะครับยอดมวยชาวไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่ ถือว่า
Here we go then.
เป็นนักมวยที่มีแชมป์นะฮะจากมวยไทยแล้วก็เดินทางไปชกที่ต่างประเทศนะครับยกที่หนึ่งขึ้นมานะฮะ
This for Changpuek, World Championship, the middleweight match.
นี่นะครับกางเกงสีแดงจากประเทศไทยนะครับ
Veet from Holland in the black trunks.
ครู ช้างเผือกนะฮะโอลินโดวิทกางเกงสีดำนะครับรูป ร่างนะไม่ต้องพูดถึงนะครับ
Well, he's come out as a southpaw.
มวยไทยสมัยนั้นนะครับรุ่นใหญ่อย่างช้างเผือกไปชกก็ต้อง โอ้ยจังหวะนี้นะ
Oh, and a good sweep there, and one to the head from Veet
ครับเตะนะฮะโอลินโดวิทมีเตะ ซ้ำนะฮะ
as Changpuek was on the deck.
โอ้โหนะฮะ ช้างเผือกนะครับล้มไปหลังถึงพื้นแล้วนะครับโอลินโดวิท
So first blood then
มีโอกาสนะ ครับซ้ำไปแต่หลุดไปนะฮะแต่ถ้าโดนก็ถือว่าฟาวล์นะครับ
to Orlando Wiet.
นี่นะครับดูนะฮะจะแก้เกมยังไงครับช้าง เผือก มีแข้งซ้าย
This a very competitive match.
โอลินโดวิทมีแข้งขวาคืนมา
These Thailanders immensely strong.
เนี่ยนะครับประมาทไม่ได้นะฮะรูปร่างใหญ่ทีเดียวนะครับ สำหรับนักชก
Known for taking life a bit easy at the start, but coming on stronger later.
คนนี้โอ้โห นี่นะครับช้างเผือกก็เป็นนักมวยที่ถนัดซ้ายนะฮะ นี่นะครับ พยายามโอ้โหจิ้มหมัดขวา
Right jab there
นี่นะครับโอลินโดวิท
from Changpuek.
มีนับช่วงตัวที่ยาวกว่านะครับได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เดินนะ
Well, a very cautious start this.
ตอนนี้นะครับ ช้างเผือกมีพับนอกไปแล้วเจอหมัดสวนไป อูอัปคัดขวาแล้วก็เจอสวนหมัดซ้ายไปที่กระดงคางนะครับล้มทั้งยืนนอนราบที่พื้นเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะ
Barely a minute gone.
สลบกลางอากาศเลยนะครับสำหรับโอลินโดวิทนี่นะกรรมการ
Taking his gum shield out.
ต้องยุติ
Doesn't quite know where he is.
การชกเลยนะครับ เจอหมัด
A cracking straight left there from Changpuek,
ซ้ายสวน มานะ ครับไปที่ปลาย คางหรือกระดง
and one as he fell.
คางนั่นนะฮะ
And I don't like to see that administering smelling salts in the ring.
นะครับโอ้โหเนี่ย นะต้อง
Very dangerous practice.
กรรมการนะครับต้องมาดูเลยนะครับเพราะว่า
It dilates the blood vessels, and then should there be any
เป็นจุดที่ อันตรายนะครับโอ้โหเนี่ยนะ สำหรับ
brain tissue injury, well, it could be absolutely fatal.
ช้างเผือก กิจทรงฤทธิ์นะครับก็ไป สร้างประวัติศาสตร์นะฮะที่ ให้ชาวโลกได้เห็นนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆเลยนะครับสำหรับชาวโลกได้รู้จักมวยไทยแล้วก็มีอีกหลายๆไฟที่ สร้างประวัติศาสตร์นะครับสำหรับครูช้างเผือกนะครับชื่อจริงก็สมชายรอบแคว้น เป็นชาวประโคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะก็ประโคนชัยก็มีค่ายมวยดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ค่ายมวยของอยู่ตำบลตะโกตะพินะครับเกียรติหมู่9นะฮะมาชมภาพช้านะฮะนี่นะครับจังหวะที่โอลิโดอัปคัตขวาไปแล้วก็เจอสวนหมัดซ้ายที่ปลายคางนะครับ แล้วก็ล้มทั้งยืนนอนที่พื้นได้เลยนะครับนี่นะฮะเป็นภาพที่ พูดถึงนะครับ โอ้โหอัปคัต ขวาทะลุกาดไปแล้วก็เจอสวนหมัดซ้ายที่ปลายกระโดงคางดอกนี้นะครับนี่นะครับล้มทั้งยืนนะครับหลับกลางอากาศนะฮะ กรรมการต้องรีบจับนะครับ แล้วก็ล้มเลยนะจังหวะนี้นะครับไม่ไหวนะครับ ฟื้นไม่ฟื้นแน่นอนครับนี่นะครับภาพสวยๆนะฮะ จังหวะที่โอลิโดอัปคัตขวาดอกนี้ทะลุกาดนะครับ โดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งของมวยไทยนะครับ ก็ ต้านทานนะครับหมัดได้แล้วก็สวนไปดอกนี้ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ
You can't get it much more impressive.